สำหรับน้ำเก๊กฮวยหรือน้ำใบเตยนะคะ ก็สามารถดื่มได้ในผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลยนะคะออมมีเคล็ดลับในการดื่มน้ำเก๊กฮวยหรือว่าน้ำใบเตยนะคะ น้ำเก๊กฮวย น้ำใบเตย ผู้ป่วยโรคไตสามารถดื่มได้หรือไม่นะคะสำหรับน้ำเก๊กฮวยหรือน้ำใบเตยนะคะ ก็สามารถดื่มได้ในผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลยนะคะ แต่ผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ค่ะ ที่ค่า GFR ต่ำกว่า 45% นะคะออมมีเคล็ดลับในการดื่มน้ำเก๊กฮวยหรือว่าน้ำใบเตยนะคะ วิธีการนั้นก็คือเราสามารถที่จะต้มน้ำร้อนนะคะ เป็นหม้อก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ดอกเก๊กฮวยแห้งลงไปให้มีกลิ่นหอมยังไม่ต้องปรุงรสใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำเก๊กฮวยนี้ไปแช่เย็นไว้นะคะ หรือเป็นใบเตยก็เหมือนกันค่ะ เราก็ทำเป็นใบเตยแห้งแล้วก็ไปต้มนะคะ ให้มีกลิ่นของใบเตยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นนะคะ เวลาเราจะดื่มนะคะ ก็อาจจะเอามาอุ่นร้อนหรือเป็นแบบเย็นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ สักแก้วนึงเนี่ยประมาณ 1-2 ช้อนชาหรือในปริมาณที่เหมาะสมกับไตของเรานะคะ ว่าเราจะต้องใส่น้ำตาลเท่าไหร่ต่อวันนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชงเป็นเครื่องดื่มเย็นหรือเราเอาไปอุ่นให้มันร้อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยหรือน้ำใบเตยที่เขาทำขายทั่วไป อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ทานสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาจะใส่น้ำตาลค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตเราดื่มน้ำหวานที่มันหวานมากๆนะคะ จะทำให้ยูริกสูง ไตเราก็ทำงานหนักนะคะ ค่าไตเราก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้ต้มเองแล้วก็ผสมน้ำตาลเองแบบนี้นะคะ เราควบคุมได้ก็จะช่วยชะลอไตเสื่อมได้นะคะ และสัดส่วนของน้ำตาลที่เหมาะสมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงน้ำหนักตัวที่เหมาะสมเช่นกันนะคะ ซึ่งน้ำตาล 1 ช้อนชาให้พลังงานที่ 20 กิโลแคลอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลมะพร้าวก็เหมือนกันนะคะ 20 แคลอรี่เหมือนกันค่ะ ตารางสัดส่วนอาหารที่เหมาะสมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราคำนวณหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมออกมาได้อยู่ที่ 50 กิโลกรัมนะคะ เรามาดูในช่วงของน้ำตาลนะคะว่า 1 วันเนี่ยเราควรจะทานอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็ควรจะทานอยู่ที่ประมาณ 3-7 ช้อนชาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะดื่มน้ำเก๊กฮวยสัก 1 แก้วช่วงบ่ายนะคะ เราก็นำน้ำเก๊กฮวยออกมา 1 แก้วเสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลไปสัก 2 ช้อนชานะคะ เราก็เหลือโควต้าน้ำตาลไปทานในเมนูอาหาร หรือว่าเครื่องดื่มเมนูอื่นนะคะ ได้อีกประมาณ 5 ช้อนชาต่อวัน ก็คือรวมกันให้ได้ประมาณ 7 ช้อนชาต่อวันนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องกลัวว่าเบาหวานหรือน้ำตาลเราจะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราต้องจำกัดอาหารหมวดอื่นๆค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ เราใช้น้ำตาลเพื่อช่วยเพิ่มพลังงานนะคะ ป้องกันที่จะทำให้คนไข้นั้นน้ำหนักลดลงคนไข้ผอมแห้งไม่มีแรงนะคะ เราต้องทานเข้าไปนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังงานเท่านั้นนะคะ ทานในปริมาณที่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำหนักตัวที่เหมาะสมของเราอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะได้มาจัดตารางอาหารตรงนี้ได้ถูกต้องนะคะเอามีวิธีการหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสม เพื่อที่เราจะได้มาดูตารางตรงนี้ได้อย่างเหมาะสมกับตัวเราหรือคนไข้ที่เราดูแลอยู่นะคะ ลองทำดูนะคะ วิธีการคำนวณหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สิ่งสำคัญอันดับแรกที่เราควรจะทราบนั่นก็คือเพศของคนไข้ไตระยะที่เท่าไหร่ของคนไข้แล้วก็ส่วนสูงของคนไข้ที่เป็นเซนติเมตรนะคะ เราก็เข้าสูตรหาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมได้เลยค่ะ สูตรนะคะสำหรับผู้ชายค่ะ เราจะใช้ ส่วนสูงนะคะ ผู้ชายใช้ส่วนสูงที่เป็นเซนติเมตรนะคะ ลบด้วย 100 ค่ะ และผู้หญิงค่ะใช้ส่วนสูงเซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ลบด้วย 105 นะคะ 105 นะคะสำหรับผู้หญิงตัวอย่างการคำนวณนะคะ หาน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนั่นคือผู้หญิงส่วนสูง 155 เซนติเมตรนะคะ เราใช้ค่าคงที่ก็คือ 105 นะคะ น้ำหนักตัวที่คำนวณออกมาได้ก็คือ 50 กิโลกรัม สรุปก็คือน้ำหนักตัวที่เหมาะสมคือ 50 กิโลกรัมนะคะ เราก็ใช้น้ำหนักตัวนี้ค่ะ ไปเทียบกับตารางตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นข้อมูลจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดอยากได้ add ไลน์มาได้ที่ LINE @aomsarinee ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อมส่งแผ่นพับตัวนี้ไปให้นะคะยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะคะ ที่เราบอกว่าคำนวณได้ 50 กิโลกรัม เราก็มาดูปริมาณการทานนะคะ ในกลุ่มของแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ตรงนี้เลยนะคะ แถบสีเหลืองข้างบนก็คือน้ำหนักตัวที่เหมาะสมที่เราคำนวณได้นะคะ แถบด้านล่างไล่ลงมานะคะ นั่นคืออาหารแต่ละหมวดว่าเราต้องทานอะไรเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ก็ลองไปคำนวณดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เมื่อรู้เคล็ดลับในการดื่มน้ำเก๊กฮวยหรือน้ำใบเตยแล้วนะคะ ก็ลองนำไปทำดูนะคะ จะทำให้คนไข้นั้นมีสุขภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ได้ทานอาหารอร่อย ได้ทานเครื่องดื่มอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ